เพชรลีลากับอันนินครับนักชกจากอินเดียเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์เท่ากันครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับอายุสิบเจ็ดต่ออายุสามสิบสี่ครับแม่สามสิบยังเจ๋งครับสี่สิบเอ็ดไฟต์ครับชนะยี่สิบหกแพ้สิบห้าครับเพชรลีลาในขณะที่อันนินนั้นสี่สิบสี่ไฟต์ชนะยี่สิบสี่แพ้สิบเก้าเสมอหนึ่งครับ สถิติใกล้เคียงกันเลยครับคู่นี้ อีกฝ่ายหนึ่งจังหวะฝีมือดีนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือจังหวะวางแข้งสวยงามครับเพชรลีลา อ่า
เอาละครับ มาดูครับ Anil Mehta ครับ จากอินเดียครับ เจอ Petchleela Ratchai Muay Thai ครับคู่นี้นี่เราได้หนึ่งยกนะพี่อ้นนะ
อ่า
หลังจากนั้นก็มาดูในช่วง Petchnumnoi Official ครับ
ครับ ฝ่ายแดงนั้นมาจากขอนแก่นแหละครับมาพักและฟิตซ้อมที่ค่ายมวยรัตนชัยมวยไทยที่ซอยตะเอียดนะครับ ของรัตนชัยววราพลอดีตนักชก จอมบูครับส่วนอนินเมตานะครับนักชกจากอินเดีย มาพักและฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเอกเมืองนนท์ครับ
Muay Thai. Patong Fight Night. Patong Fight Night มวยไทย มวยไทย
เอาละครับต้องบอกว่าเจอกันมาหนึ่งครั้งครับวันนั้นนี่อนินเมตานำลิ้วเลยสามยกพี่อ้น
อ่า
สี่ห้านี่พยายามจะไล่ขึ้นมาครับเพชรลีลาครับแต่ว่าไม่ผ่านครับ
ไล่ไม่ทันครับ
นิดเดียวครับเส้นยาแดงผ่าแปด
อืม
รู้สึกวันนั้นจะสองต่อหนึ่งเสียงนะ
แล้ววันนั้นนี่เพชรลีลาแกเพิ่งกลับมาหายใจครับ
อืม
อ่าครั้งนี้นี่ซ้อมดีเอาแล้วครับเกี่ยวได้ครับจังหวะวางแข้งขวาของเพชรลีลาเจอแข้งขวาสวนครับอ่าวงในนี่ต้องบอกว่าเป็นของอนินวงนอกนี่เป็นของเพชรลีลา
อ่ามวยเข่า
แล้ววันนั้นนี่สามยกอนินแกล็อกตีต้องบอกว่าโกยคะแนนไปไกลโพ้นเลยครับ
อืมโอ้
แต่พอสี่ห้านี่ทำเป็นมวยฉลาดออกมาเล่นฝีมือ
<laughs> เกือบไปครับต้องบอกว่าเกือบไปครับ
อ่า พอออกมาเล่นฝีมือนี่คือไปแย่งอาชีพของเพชรลีลาเพชรลีลาเลยหวดเอาหวดเอาอ่าเกือบจะเร่งแรงแซงผ่านแล้วนะครับ
อืม อืม ขออีกแข้งเดียว
อืม
อืมก็ไปหยุดซะก่อนครับ
ไม่วันนั้นต้องบอกว่าเตะจนเหนื่อยเหมือนกันครับเพชรลีลาเอาแล้วครับวันนี้นี่วันนั้นเขาอ้างว่าหยุดไปนาน
อืม อ่า
แล้วก็ซ้อมไม่เต็มที่แต่วันนี้นี่มาเปรี้ยเลยครับ
อืมวันนี้ไม่มีข้ออ้างนะ
ไม่มีข้ออ้างครับ
<laughs> อืมบอกไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นเอา
เกี่ยวได้แล้วโอ้โห
อืมจัง
ลูกนี้ชิงดำนี่ปิดเกมเลยครับช้อยเก็บฉากเลยครับถ้าชิงดำ
จังหวะอันนินก็จะจระเข้ควาดหางครับอืมโดนซะก่อนครับ
ขึ้นมาทิ้งด้วยหมัดครับอนินโอ้โหจังหวะที่พิสูจน์กันแล้วครับระหว่างเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่งกับวงนอกเหลี่ยมดีสมชื่อเพชรลีลาครับ
อืมชกจากขอนแก่นครับอ่าเจอหมัดขวาพยายามจะคืนด้วยแข้งครับ
เราติดตามชมผ่านทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าในยกนี้ยกเดียวนะครับโอ้โห
อืม อ่าวันนี้เราอยู่ในช่วง
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของเพชรหนุ่มน้อยครับช่อง YouTube Petchnumnoi Official
เพชรหนุ่มน้อย อืม อืม
จังหวะถีบของอนินโยกสลับพยายามจะถีบกับเพชรลีลา
อืม
วันนี้ถ้าเกิดแพ้อีกนี่ไม่มีข้ออ้างเลยนะเอฟ
น่า
อือหือขยับหลอกระหว่างซ้ายกับเพชรลีลาเพชรลีลานี่แกเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับอนินทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง
อ่าถ้าแพ้อีกก็อาจจะมีภาคสามนะพี่อ้นเพราะว่ามันมันสนุกนะ
อ่าแต่ถ้าแพ้คู่ขี้ก็โอกาสมีนะครับ
อืม ใช่
จังหวะถีบกับนี่ครับแข้งขวาของเพชรลีลาอนินเกี่ยวได้ อ่าดึงออกมาครับแล้วนี่ครับ พยายามจะจระเข้ฟาดหางเจอแข้งขวาครับเสียหลักเสียเหลี่ยมแล้วโอ้โหแก้คืนด้วยหมัดขวาครับอนิน พยายามจะทิ้งด้วยหมัด แลกกันสนุกแล้วครับยกแรก
สาวเนเธอร์แลนด์ครับไอเดน่าและก็เอฟ่าครับ อืม วันนี้ต้องบอกว่าต่างชาติเต็มสนามเลยพี่อ้นนะ
อือหือ ลิงไซนั้นที่นั่งเต็มแล้วครับ และไม่ใช่อย่างนี้นะครับเกือบทุกพฤหัสบดี
อืม
ว่ากันต่อครับยกที่สองนะครับ เกมจะเป็นของใครครับต่างฝ่ายต่างไม่หนีเลยครับ นินวางซ้าย แล้วเจอแข้งขวาสวนครับ
ขยับไปขยับมาครับ โอ้โหคืนด้วยแข้งขวาครับ
จังหวะเกี่ยวแล้วคืนของเพชรลีลานี่ไม่ธรรมดาครับ นะครับอนินไม่ใช่การบ้านข้อที่ง่ายของอนินเลยครับ
อืม
แม้ว่าจะเคยชนะมา ขยับวางซ้ายไม่โดนครับ เพชรลีลาโยกขยับ
เจอแข้งขวาครับ
แกชิงจังหวะเตะได้ดีเอาแล้วครับซ้ายเจอขวาสวน
วันนี้อันนึงก็ยังไม่เร่งเท่าที่ควรนะพี่อ้นนะ
อ่า
วันนั้นนี่แกเร่งเยอะสามยกนี่โอ้โห
โอ้โหแล้ววันนี้วันนี้นี่พยายามจะเกี่ยวแข้งของเพชรลีลา อ่า เกี่ยวไปเกี่ยวมานี่ รับเยอะๆนี่ไม่เป็นผลดีแล้วครับเพราะลงทุนสูง
อืม
คือมวยที่ลงทุนรับแข้งต้องแข็งแรงจริงๆอย่างในอดีตนี่นำขบวนหนองกี่พายุทธเวลาแกจะไถนาคู่ต่อสู้นี่แกเกร็งรับแข้ง
อืม อืมนี่ครับมาแล้วครับ signature ของแกครับโอ้แต่ว่าเจอแข้งคืนครับ
โอ้โห โอ
โอ้ย้
ย
หล่นเลยครับ
โอ้โห
ยืนก่อนแล้วก็หล่นครับ
อื้อหือ โอ้โดนก้านคอครับ
ตอนแรกยังเฉยนะครับอืมอาจเกิดอาการวูบอ่ะ
อืมวูบ เกิดอาการวูบเลยครับ อ่าแข้งขวานะครับเมื่อกี้ อืมฮึ ตุนไว้หนึ่งนับแล้วครับเพชรลีลาเอาแล้วก็พยายามจะ จะก้านคออีกแล้วครับพยายามจะย้ำนะครับเพชรลีลา
อ่าเดี๋ยวได้ดูภาพช้าครับมันเกิดอย่างไร
อืมฮึ
อืมเอาล่ะครับ
โอ้โห กลายเป็น
อันนินแล้วครับงานนี้งานเข้าแล้วครับอืม
งานเข้าเลยครับอันนี้ อืมฮึเจอไปหนึ่งนับ
อืม
โอ้ต้องหาจุดเปลี่ยนเกมให้ได้แหละครับ อือหือมาอีกแล้วก็แข้งขวาเกี่ยวได้พยายามจะคืนครับ อ่าแต่จังหวะดึงของเพชรลีลานี่อือหือ ลีลาแบบเพชรจริงๆครับ
อ่า คืออันนินนี้ต้องชวนทะเลาะ <laughs> ตามสไตล์ครับ
อือหือ
อืม
เพชรลีลาโยกขยับแล้วครับอือหือ อ่าได้ได้นับตุนนี่โอ้โห้
โอ ย ว่า
แกกะเอาทีเดียวอยู่เลยครับเพชรลีลาศอกขวาเมื่อกี้
<laughs>
อือหือ มาดูจุดเกิดเหตุครับพยายามจะเสียบด้วยเข่าซ้ายนะครับ แล้วนี่ครับเผลอนิดเดียวนะครับเกี่ยวปั๊บ เผลอครับโอ้โหก้านคอครับ แล้วดูครับ ปักเข้าไป แกพยายามจะเกาะเชือกนะครับแต่โอ้โหสุดเลยครับ อือหือ
น่าจะวูบนะจังหวะนั้นนะดูอาการตอนแรกมันไม่น่าจะมีอาการ
วูบวูบครับ อือหือ คือหลวมนิดเดียวครับแม่แล้วดูจังหวะดึงของเพชรลีลา แล้วนี่ครับจังหวะพุ่งเข้าไปฟันศอกขวาครับแม่เฉียวจมูกไปนิดเดียวครับ ว่าถ้าโดนนี่ไม่ต้องสืบเลยครับ งานเข้าเลยครับ อ่า มาดูครับว่าจุดเปลี่ยนเกมจะอยู่ตรงไหนครับ หนึ่งนับนะครับตุนไว้ในกระเป๋าแล้วครับเพชรลีลา
อืม
ถ้าไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนี่วันนี้ล้างตาได้แล้วครับ แต่ต้องดูครับเพราะยังเหลือเวลาอีกสามยกยังมีเวลาให้อนินเมตาครับ ล็อกในแล้วครับ signature ของเขาล็อกแล้วเสียบด้วยซ้ายเพชรลีลาพยายามจะขวางหน้าครับ
อ่า พยายามยกแข้งยกขากันไว้ก่อนครับ
เดินหน้าต่อแล้วโอ้โหแกออกซ้ายนิดเดียวครับดูครับ อ่าอนินพุ่งเข้ามานี่แกใช้
อ่า
นวมนะครับตบแล้วออกข้างดูครับออกข้างแล้ววางแข้ง ออกขวามือของตัวเองแล้ววางซ้ายนะครับ
พยายามจะไม่แลกกับวงในนะครับ
อืม
รู้อยู่แล้วครับอันนี้นี่ไม่เข่ายกแข้งยกขากันไว้ก่อนแล้วครับ
โอ้โห อาศัยหลักเหลี่ยมฝีมือครับ คือพอได้ลูกนับ ตุนไว้นี่ต่อยแบบสบายๆครับโอ้โหพยายามจะปักศอกสวนครับ
อืม
อืมแล้วมีลูกทีบอนินเดินหน้าต่อแล้วครับ
อ่า
อ่าแล้ววางแข้งขวาแล้วโอ้โหนตัวขึ้นไปครับ
โอ้ช็อตนี้ถือว่าสวยเลยครับทำได้ดีทำได้สวยครับ
อืม
อืม
เอาละครับเริ่มบรรเลงเพลงเข้าครับอย่าช็อตอย่าหมดให้เห็นนะครับ
อ่า
อืม หนีได้หนีไปอนินบอก
หนีได้หนีไปอืม
อ่าหนีได้หนีไป โอ้โหเล่นงานบริเวณลำตัวล็อกในเสียบด้วยซ้าย เอา ตีด้วยซ้ายตีด้วยซ้าย โอ้ตีด้วยซ้ายพยายามจะสวนด้วยขวาคืนเหมือนกันครับเพชรลีลา
อืมนี่นะครับเขาบอกว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปครับ
เออ
อ่า
หนึ่งนับพอไหม
โอ้ยจิ้มลำตัวครับ
เออ อือ
อืมเจอทีบ
โอ้โห เอาละครับพยายามจะถีบแล้วครับพยายามจะอาศัยอาวุธยาวๆล็อกในได้ครับอนินตั้งลำได้แต่โอ้โหแกพยายามจะตั้งกำแพงคาครับแล้วพยายามจะหมุนเหลี่ยมออกมาและถีบไว้ อ่าแล้วดูกับจังหวะหมุนเหลี่ยมออกข้างนี่ นี่แหละครับมวยไทย
บอกมีลูกแก้ลูกกันโอ้เจอหมัดเจอหมัดขวาครับ อืมอย่าหมดนะเพชรลีลา
โอ้โห
แกแกประเภทปลายไม่แรงอยู่ด้วยครับ
อ้าว โอ้โห เอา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 ล็อกในได้อนิน
อืม
ตี ตี โอ้โหดูครับตีท่านลองเชียร์เลยครับและนี่ครับเททิ้งอ่านี่ครับโอ้ความสนุกบังเกิดขึ้นอีกแล้วครับเอฟ
อ่า ติดเครื่องแล้วครับอนินเมตาติดเครื่องแล้วครับ
โอ้โหยัดไส้เอาเอาเอาปักด้วยศอก
แยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนครับ
อยู่ในช่วงปลายยกครับอยู่ในช่วงปลายยกเอา
กรรมการบอกว่าฟังกรรมการหน่อยครับ
เอา หนีได้หนีไป
โอ้ย
โอ้โหจังหวะวางแข้งพยายามสอกกลับแล้วล็อกใน โอ้หมดยกครับโอ้โหความมันบังเกิดเลยครับ เอามาดูความมันครับ พยายามจะเตะซ้ายและตั้งกำแพงคาครับอนินล็อกแล้วแม่แกโหนตัวขึ้นไปครับแล้วพยายามจะเททิ้งครับอนินต้องใช้แรงนะครับแต่นี่ครับยัดด้วยซ้ายเสียบด้วยซ้ายครับอนิน อ่าแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาครับ อ่าแล้ววางแข้งไม่โดนครับจังหวะดึงแล้วพยายามจะสอกกลับแล้วหมุนตัวกลับมาล็อกในได้พยายามจะอาศัยลูกขยันเลยครับ หนึ่งนับพอไหม
ทีมงานนี่ขู่ว่าสุดยอดครับ
ถึงทีมงานจะขู่อย่างไรแต่พอเวลาพอลาหมดแรงนี่ใครก็ช่วยไม่ได้
เวลาหมดอืม อ่า
นะครับ หัวหน้าคณะของเขา รัตนชัยววราพลตอนต่อยอยู่ที่ลุมพินี
อืม
นะครับ แกเป็นมวยที่ขึ้นไปนี่ไม่ค่อยเป็นต่อใคร
อืมครับผม
แต่เป็นมวยที่ทรหดมาก
แต่ตอนนี้นี่หัวหน้าคณะคนใหม่นะ
ๆฮะ
เจนิต
<laughs>
<laughs> หัวหน้าเจนิตรัตนชัยมวยไทย
เออ
อ่าค่าย
นั่นนั่นหัวหน้าของหัวหน้า
คือค่ายแกนี่ต้องเน้นหมอลำไว้ก่อนครับ
<laughs>
โอ้โห
คือคนคนเกรงใจภรรยานี่มักจะได้ดี
อ่าครับผม
เอฟคงไม่มีภรรยา
มีมีโอ้โหแม่จะไม่ค่อยพูดถึง
<laughs> มี
<laughs> เอาพูดเรื่องอื่น <laughs> อ่าอ่าครับ
เออ เราพูดคำเดียวเราพูดคำเดียวครับ เอายกที่สี่ครับ เอออันนี้เดินต่อ เอาแล้วเพชรลีลาพยายามจะขวางหน้าอันนี้เสียบด้วยตีด้วยขวาเอาพยายามจะ โอ้พยายามจะ
มา
เออพยายามจะเด้งตีเลยครับ
นวลเนียนวลเนียครับนวลเนียนวลเนีย
อือ อยู่ที่อนินเลยครับว่าเป็นอย่างไรจิ้มด้วยหมัด ขวางหน้า ยัดด้วยเข่า เอาแล้วครับโต้ด้วยเข่าขวาบ้างครับเพชรลีลา
พยายามจะหักพยายามจะบิดครับ โอ้โหกรรมการเหนื่อยหน่อยครับวุฒิพัฒน์ชุนขน
อ่ะ อนินเบียดเข้ามาล็อกในได้ พยายามจะโหนตัวไว้ครับ ลูกอย่างนี้ไม่ได้แต้มไม่ได้คะแนนแต่ได้กำลัง
ใช่ครับคู่ต่อสู้จะหมดไปโดยปริยาย
อันนี้ยังคงเดินเข้าหาโอ้โหเอาเอาโอ้โห เอาละครับอยู่ที่การยืนระยะของเพชรลีลาแล้วครับ
อาศัยปล้ำควัดนะครับ โอ้ยแกคืนด้วยศอกครับ
เอาอันนี้เบียดเข้ามาเอาศอกเจอศอก โอ้โห อืม นี่ยังคงเดินหน้าพยายามจะปักศอกแล้วแล้วขวางหน้า ขวางหน้าตีด้วยซ้าย ตีด้วยขวา
อื ม
ปักด้วยศอกครับโอ้โห
อ้าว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 แม่
เอาเอาเอา อ่า เบียดมาปักศอกซ้าย
กะจะเอานับคืนเลยครับ
เสียบซ้าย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  เอาหันข้างหันข้างหันข้างตีด้วยขวา
อืมเอาเลยครับตอนนี้นี่ วุ่นวายครับอู้พยายามจะคืนด้วยศอกเหมือนกันครับ อืมวงใน ไม่ปล่อยให้เตะนะตอนนี้ไม่ปล่อยให้เตะครับถึงตัวตลอดแล้วครับ
โอ้โห เอา อือหือคออ่อนโอ้โหพยายามจะสวนด้วยศอกครับอ่าสวนด้วยศอกขวาอนิน ดันเข้าเชือกตี อือหือ ยังคงเดินต่อครับอนินอ่าเพชรลีลา โยกวางแข้งแต่อนินถึงตัวถึงตัวถึงตัว ตีด้วยขวาโอ้โหแล้วถอดออกมาตี โอ้โห
อืมเข่าล้วนๆแล้วครับ
อือหือ
ไม่พ้นอย่างอื่นแล้วครับอนินเมตา
โอ้โห หนึ่งนับนี่มีผลหรือเปล่าครับ
อืม
ปักด้วยศอกครับ อ่าล็อกในแม่พยายามจะตั้งกำแพงคาอนินตีด้วยขวาครับ
อืม
โอ้โห อ่าพยายามจะปักศอกอนิน ปักด้วยศอกแล้วล็อกใน อ่า ขยับเข้ามาพยายามจะถีบแล้วครับเพชรลีลา
อืม
อือหือ
โยกโยกครับ มาหมดยกครับหมดยก
ดูกับจังหวะฮุกซ้ายแล้วเททิ้งของอนินครับอือหือ อาศัยความแข็งแรงแข็งแกร่งครับ แล้วนี่ครับพยายามจะสวนด้วยศอกนะครับ อ่าอนินก็สวนด้วยศอกคืนเหมือนกัน แล้วโอ้โหดูครับอ่า แล้วนี่ครับจังหวะศอกของอนินครับอ่าสุดนะครับ สุดครับแต่รีบลุกขึ้นมานะครับเพชรลีลาอนินก็เสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยซ้ายครับ โก่งไปโก่งมาเลยครับโอ้โห นี่ครับ หนึ่งนับพอหรือเปล่าครับ อยู่ที่ยกสุดท้ายเลยครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูยกสุดท้ายครับ แฟนมวยยังไม่หนีนะ ต้องบอกว่าแฟนมวยยังไม่หนีครับโอ้โห
เออ
แล้วก็อย่าลืมครับสำหรับวันอาทิตย์ครับป่าตองคอมแบทลีกครับดูลายพยัคฆ์ป่าตองมวยป่าตองมวยไทยยิมครับเจอรูเบนลาพิราจากอิตาลี คาเมลซาอินจากตุรกีครับแม็กซิมตูลาบาเยฟจากรัสเซีย และคู่ kickboxing ครับกราเบียนเพเรราจากเวเนซุเอลาครับเจอโรมันโกเลเยฟจากรัสเซียครับ อย่าลืมครับสามทุ่ม Petchnumnoi Official ครับ
เอาละครับ ยกสุดท้ายครับ สามนาทีที่เหลือแล้วครับมาดูว่า เกมจะเป็นอย่างไร อืม เอา พยายามจะปักด้วยศอกขวาแล้ววางแข้งขวาอนินวางซ้ายอนินยังคงเดินหน้าต่อวางแข้งขวาแล้วล็อกในเพชรลีลาพยายามจะขวางหน้าเอาอนินเหน็บด้วยซ้าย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 โอ้โหแล้วนี่ครับเวียงเลยครับ
อืม
โอ้โหฮาวาดฮาวาดอยู่ที่มุมโอ้โห
อาศัยพละกำลังครับ
เออ โอ้ทำได้จะก้นหนักแล้วครับเพชรลีลาแล้ววางขวาอนินทิ้งด้วยหมัดขวา อ่าล็อกในได้ครับอนิน ล็อกล็อกอือหือ เอาละครับเดินหน้าต่อครับ
มาซ้ายครับ โอ้โหแยกครับแยกแยก
อ่า อนินยังคงเดินต่อแล้วแม่พยายามจะตบออกข้างครับเพชรลีลา โอ้แล้ววางซ้าย วางซ้ายไม่โดนครับดอกนี้อนินเบียดเข้ามา อ่ะนี่ครับตบออกข้างแล้ววางซ้ายวางขวาวางขวาครับโอ้โห
โอ้อย่าอย่าปล่อยให้เพชรลีลาได้วางแข้งนะครับ
อืม
นี่ครับอย่าปล่อยให้ได้วางแข้งครับ
เอาเอาล็อกในได้ จังหวะวางซ้ายโอ้โหศอกกลับเอ้าโอ้โห อืม
เกือบไปเหมือนกันครับ อืม
เอาขยับเข้ามา
ยกนี้พยายามจะไม่เล่นวงในนะครับ อืม
จังหวะถีบของเพชรลีลาแต่จะว่าหมุนออกข้างวางซ้าย อ่ามาแล้วครับหมัดข้วาโอ้โห
โอ ย
อันนี้พยายามปักด้วยศอกขวาแล้วล็อกใน
มา
ขยับโยก จังหวะวางซ้ายของ Petchleela อนินทีบ
อื ม
ตี
อ่า แยกครับแยกแยกแยก คู่นี้กรรมการเหนื่อยหน่อยครับ
อนินขยับเข้ามา กระโดดถีบแล้วเจอศอกขวาของ Petchleela Petchleela วางขวาแล้วตั้งกำแพงไว้อนินดันเข้าเชือกตีด้วยขวา ขยับทีขวาครับ อ่านี่ครับ โอ้โหแล้วไปมาตบออกข้างแล้วหมุนเหลี่ยมออกมา อืมและครบห้ายกครับโอ้โห
สุดมันครับ <laughs> ต้องบอกว่า
บอกว่าสุดมันเลยครับ มาดูครับจังหวะวางแข้งขวาครับอนินพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวา และจังหวะวางซ้ายของอนินเกี่ยวได้แล้วคืนด้วยขวาของ Petchleela ครับ อ่านี่ครับจังหวะศอกกลับนะครับ แล้วหันมาเจอแข้งซ้าย Petchleela ไม่ยอมเล่นวงในครับอนินพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวครับ แลกกันมันจริงๆครับกระโดดถีบเลยโอ้โหเต็มหน้าเลยครับอ่า
Ladies and gentlemen, after five round in section, and the referee ยาศาสตร์คนเรียนโสพลหมานมิและ and คุณากรภักดีอักษร give the same score. Give the winner forty-nine and lose forty-seven. The winner by unanimous decision and the winner, Red Corner. And congratulations again for the winner, Petchleela Ratchai Muay Thai.